สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บเห็ด เราเจอเห็ดเยอะมากเลย
ตัดแล้วนะไม่กล้าตัดอ่ะ
ตัดเลย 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 นี่ดูได้กินอะไรมาเลยตอนเช้า
ยังไม่ซิ
พอเห็นเห็ดถึงก็คือว่าไม่หิวแล้ว พกขนมปังมากิน ซื้อมาจากแม็กซิมา เราไปหากันต่อ นี่เจออีกอันนึงแล้ว อันนี้กินได้ สวยมากเลย
Oh, yeah, this is good, I think.
ตอนนี้เราเจอเห็ดน้ำนมเยอะมากเลยนี่ เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดนมนะ เนี่ย มันจะมีมันนมอ่ะ เห็นไหมเป็นน้ำน้ำสีขาวๆ นี่ ชัดหรือเปล่า นี่ก็ด้วย แล้วก็ตรงนู้นอีกที่ยอบอยู่ใต้โคน เห็ดน้ำนมกินได้ ป่าที่นี้เขาก็สวยเหมือนกันนะคะ คือสวยทุกทีเลยอ่ะป่า ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เพราะว่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วง เร็วๆนี้เดือนหน้า เขียวชะอุ่มไปหมดเลยทุกที อันนี้ไม่รู้เฮ็ดอะไร ว้าว เราเจอแล้ว เราเจอดูทางไป เราเจอเฮ็ดที่ว่า กินได้ เฮ็ดที่ดี เอาไม่ใช่ กินไม่ได้นะคะ ไม่อยากเสี่ยง <laughs> มันต้องมีสิวะ เดินเดินมานะคะ เราก็รู้สึกว่าเราเจอบางอย่าง โอ้โอ้ย นี่ เราว่าเราเจอแล้ว ที่ป่าแห่งนี้ โอ้ย แต่ว่ามันหนาวอ่ะ ดูสิว่ามีเลยไหม อันนี้กินได้หรือเปล่า หนาวแล้วยัง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย ขามันจะหลายลายแบบเนี้ย นี่ เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่ามันก็หนาวแล้ว มันกินไม่ได้ แต่ว่าเราเห็นมันมีหลายอันเลยนะทีเนี้ย ดูดูดูไปเรื่อยๆ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้อันตรายมากเลย ถึงแก่ความตาย ไม่มีแล้วเราอุตส่าห์เจอแต่ว่าแก่แล้วอ่ะ มันหนาวแล้ว วันนี้เรามาเพื่อหาเห็ด หาเห็ดนมนะ พอเราเจอแต่เห็ดนมเยอะมาก จริงๆมันต้องตัดนะคะ แต่ว่า เราต้องใช้อีกหนึ่งมือถือกล้องอะ เราหักก็ได้ เจอเยอะมากเลย ได้แต่เห็ดนี้มาเต็มถังเลย ดู นี่ มาดูกันนะ ว่าเห็ดนี้คือเห็ดอะไร นี่ ดูรากมัน ลงไปอย่างลึกอะ เราก็ต้องตัดนะคะ มันจะได้งอกแล้วก็ว่า นี่เราเจอของดีเขาแล้ว เราเจอเห็ดมันปูนี่นะคะ มันจะอยู่แบบนี้ เดิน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 มา แล้วก็ดูไม่ค่อยออก เพราะมันก็จะเหมือนใบไม้สีเหลืองๆใช่ไหม แต่ว่านี่พอเรามาเจอ เราเจอตรงนี้ ถึงนี่นี่ แล้วก็แกวกแกวกแกวกหาแถวนี้ต่อ เพราะมันจะมีอีกอยู่ข้างในเต็มเลย ดีมากเลย นี่ โอ้ ในร้านสะดวกซื้อนะค่ายแพงอยู่ นี่มันจะอยู่ข้างในเรารอดูกันเนาะมันมีเลยไหม พอปกติอันพอเรามี นี่เห็นไหม มันเริ่มงอก นี่นี่ มันจะงอกอีก ให้มันอยู่ในนี้แหละ เราก็จะหาบริเวณนี้ต่อ พอมันก็จะมีอีก นี่เห็นไหม ถ้ามีใกล้ๆแล้วมันก็จะมีอีก มันดูไม่ค่อยออกว่ามันใบไม้ นี่เห็ดมันปู มีอีกนะครับ เราต้องหาดู ต้องแกวกแกวกแกวกมันพอมันจะมีอยู่ใต้ดิน นี่ตอนใหญ่อยู่ ดีใจมากเลย สิ่งที่อยากได้มากที่สุด ห้าอยากมาก เพราะมันจะมุดอยู่ใต้ดิน เมื่อกี้ใช่ไหมเราเจอตรงนี้ เราคุดคุดถึงกับมันมีอีกอันนึงอันเล็กๆมันพอเริ่มขึ้นถึงกับเราเจอตรงนู้นนี่เราเจออีก นี่มันจะแอบอยู่แบบเนี้ยเราไม่มีทางเห็นเลยนะ เราต้องแวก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 ค่ะมันเราก็เจอตรงนี้เราตื่นเต้นมากเลยนี่ดูพอเราแวกเต็มเลยอ่ะ ดีใจมากอยากจะร้องไห้หลังที่ว่า เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าไม่ค่อยเจอเห็ดอะไรทีนะคะ ก็เจอแล้วเห็ดผึ้งขาลาย นี่ ขามันก็จะลายลาย ขออนุญาตโทน นี่ ขามจะลายลายเป็นแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขาลายแต่ถ้าไม่มี ลายก็เรียกว่าเห็ดผึ้งหวาน ตรงนี้ก็มี สองดอกมันยอบอยู่ ตรงนี้กัน เจอดีบ้างเจอไม่ดีบ้าง ก็ปนปนกันไป เราเลือกเอาแต่ที่เฮ็ดที่ว่าโอเคโอเคอันนี้ โอ้ สวยอยู่ ชอบยอบอยู่แบบนี้แหละ อยู่ในป่าหญ้า ดึงได้แต่ว่าเราก็ค่อยตัดเอา มีอะไรเนี่ยเบอร์รี่ป่า ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ถ้าเป็นลูกซี่ม่วงๆก็คือบลูเบอร์รี่ป่ายังมีบ้างไม่มีบ้าง บางทีก็มีอยู่เลย วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ ค่อยมาเก็บไม่เหลาปีหน้า บ๊ายบาย